เดินเต่าทองด้ามเข็นครับ
โอ้โหตัวนี้อลังการมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห accessory เยอะแยะเลย โอ้โหน่าใช้จังเลยราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ครับ ตัวนี้ครับราคาปกติอยู่ที่ 699 บาทครับสำหรับมารับหน้าร้านนะครับ วันนี้ครับเราลดให้เหลือ 550 บาทครับ ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ค่าจัดส่งครับ สามารถทัก inbox หาพี่แอดมินได้เลยครับ
โอ้โห ตัวนี้นะคะ 550 บาท แต่ว่าที่ให้นี่มันเวอร์มากเลยนะคะ ดูท่าทางแล้วของเล่นเยอะนะคะ มีอะไรพิเศษคะดูจะพิเศษกว่าเขาเลยนะคะรุ่นนี้
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้ครับจะมีร่มมาให้ด้วยนะครับสำหรับน้องเดินอยู่กลางแดดนะครับ ก็จะกันแดดให้ด้วยครับ
อ๋อ
ส่วนตรงนี้นะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับ ใครที่อยากจะเข็นน้องก็เข็นเป็นรถเข็นได้ด้วยครับ
โอ้ ตัวนี้นอกจากเป็นรถหัดเดินแล้วยังเป็นรถเข็นได้อีก แถมมีร่มให้ด้วย
ใช่ครับ
เรียกว่าไปออกนอกบ้านได้เลยใช่ไหมคะตัวนี้
ครับแถมตัวนี้ครับยังมีของเล่นห้อยอยู่ตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็มีเสียงเพลงด้วยครับ
โอ้ยของเล่นฟุ้งฟิ้งอีกต่างหาก มีเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ครับเพลงครับกดตรงนี้เลยครับ
เอากดตรงเต่าทองเลยใช่ไหมคะ รู้สึกข้างหน้านี่จะเป็นลายเต่าทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นอกจากสีแดงแล้วยังมีสีชมพู มีสีอื่นอีกไหมคะ
มี
พี่แอดมีหลายสีไหมคะ รุ่นนี้มีกี่สีคะ
มีแดงเขียวส้ม
อ๋อเขาบอกมีแดงเขียวส้มนะคะ แต่ว่าเอามาสีแดงมาให้ดูก่อนเผื่อใครสนใจนะคะ มีแดงมีเขียวมีส้มนะคะขอสอบถามพี่แอดมินทาง inbox ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้พิเศษยังไงอีกคะ
ตัวนี้ครับเบาะสามารถถอดซักได้ครับ แถมเบาะยังนุ่มมากๆด้วยครับ
โอ้ยเบาะนุ่มมากๆถอดซักได้
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีที่รองเท้าให้อีกด้วยครับ
โอ้มีที่รองเท้าอีก
สำหรับบางทีออกนอกบ้านครับ จะได้ไม่ต้องเปื้อนครับ
โอ้
ไม่ต้องใส่รองเท้าก็เหยียบตรงนี้เลยครับ แล้วก็ให้ผู้ปก
ชาดีมากเลยค่ะ เอาไว้สำหรับเวลาคุณพ่อคุณแม่เข็นแล้วเท้าน้องก็ไม่ลากใช่ไหมคะ เพราะเท้าน้องก็วางบนผ้านั่นเลย
ใช่ครับ ครับแถมตัวนี้ครับสามารถถอดมาซักได้ด้วยครับนี่ครับ
ถอดซักได้อีก
นี่เลยครับ
โอ
แกะตรงนี้ครับ
้ แล้วดูท่าทางร่มชุดร่มกับด้ามเข็นนี่น่าจะถอดออกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้ครับสามารถปรับขนาดได้ด้วยนะครับ นี่เลยครับ
โอ้เรียกว่าครบทุกอย่าง option full option นะคะ full option จริงๆค่ะ ปรับระดับได้นะคะมี
พับเก็บได้ด้วยครับ
พับเก็บได้ ปรับระดับได้นะคะ มีร่มมีที่เข็นให้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช้ก็ถอดออกเก็บง่ายๆ ถอดซักก็ง่ายๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้ให้คะแนนเท่าไหร่คะพี่เต้
10เต็มล้านเลยครับ
โอ้โห ตัวนี้พี่เต้บอกให้10เต็มล้านเลยเพราะว่า
เอ้ ยล้านเต็ม10ครับพูดผิด
ให้เต็มที่เลยใช่ไหมคะเพราะว่าราคาเป็นไงคะพี่เต้ทวนราคาให้ฟังอีกทีได้ไหมคะ
ครับ ราคาครับอยู่ที่ 699 บาทครับสำหรับมารับหน้าร้านนะครับ แล้ววันนี้ครับลดให้เหลือ 550 ครับ
โอ้โห
ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสำหรับ
550 บาทได้ขนาดนี้รีบซื้อเลยค่ะ
ใช่ครับ
ถูกมากเลยค่ะ แข็งแรงด้วยไหมคะ
แข็งแรงมากเลยครับ
แข็งแรงด้วย โอ้โห นอกจากตัวนี้แล้วมีตัวอื่นมาเสนออีกไหมคะ
นี่ครับ
ค่ะจัดมาเลยค่ะ